WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของทองคำกันนะคะ ทุกๆวันศุกร์ช่วงค่ำๆแบบนี้นะคะ มาดูสถานการณ์ราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมา กับคาดการณ์แนวโน้มราคาทองคำในระยะต่อไปด้วยนะคะโดยทาง YLG Bullion International นะคะออกมาคาดการณ์ว่าราคาทองคำที่เมื่อคืนที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นไปประมาณสัก 2 เหรียญครึ่งเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นอย่างแข็งแกร่งทีเดียว เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือนด้วย บริเวณ 1,833 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ซึ่งสาเหตุสำคัญก็มาจากถ้อยแถลงของทางเจอโรม พาวเวลนะคะประธานธนาคารกลางสหรัฐที่เขาเนี่ยไปแถลงต่อสภาคองเกรสนะคะ 2 วันต่อเนื่องก็คือวันพุธกับวันพฤหัสตามเวลาของสหรัฐนะคะ ถ้อยแถลงของเจพาเวลเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นโทน dovish นะคะ dovish ก็คือเป็นโทนผ่อนคลาย ซึ่งเขาบอกว่าเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวขึ้นมากกว่าเป้าหมาย 2% อย่างล่าสุดเนี่ยเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนนะคะไปขยับขึ้นแตะ 5.4% สูงที่สุดในรอบ 13 ปี หรือว่านับตั้งแต่ปี 2008 ทีเดียว แล้วก็ถ้าไปดูเงินเฟ้อพื้นฐานหรือว่า core inflation ที่ตัดราคาอาหารสดกับพลังงานออกไปเนี่ยก็ไปแตะ 4.5% ซึ่งมากที่สุดในรอบ 30 ปีทีเดียวนะคะ หรือนับตั้งแต่ปี 1991 คือเงินเฟ้อที่เร่งตัวแรงแบบนี้หลายคนก็เลยจับตาว่าเอ๊ะสิ่งที่เจพาเวลเขาจะไปแถลงกับสภาคองเกรสนั้นจะมีท่าทีที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า ซึ่งสรุปสุดท้ายก็คือไม่เปลี่ยนยังคงผ่อนคลายนโยบายการเงินเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักนะคะก็มาจากทางด้านธนาคารกลางสหรัฐคาดว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะเป็นการปรับขึ้นเกินเป้าหมายเพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่เขาบอกไม่สามารถระบุได้หรอกว่าจะกลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่อยากให้ทุกคนอดทนและใช้เวลา นี่คือสิ่งที่เจอโรม พาวเวลแถลงต่อสภาคองเกรสเมื่อ 2 วันนะคะ คือวันพุธกับพฤหัสบดีทีนี้นอกเหนือจากประเด็นด้านนี้เองนะคะ ก็มีแรงกดดันเล็กๆนะคะ จากการขายทำกำไรแล้วก็แรงขายทางเทคนิค เนื่องจากมีสัญญาณบ่งชี้นะคะว่าแรงซื้อเริ่มชะลอตัวลง แล้วก็ถ้าไปดูตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะที่แข็งค่าขึ้นมา 0.21% เนี่ยนะคะ จากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาสดใสอย่างเช่นตัวเลขการยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกรอบสัปดาห์หรือว่า Jobless Claim เนี่ยนะคะอยู่ที่ 360,000 รายในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งต่ำที่สุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด -19 ในสหรัฐเมื่อเดือนมีนาคมปี 2020 นะคะซึ่งก็สะท้อนว่าตลาดแรงงานฟื้นตัวดัชนีภาคการผลิตเองนะคะก็พุ่งขึ้นสู่ระดับ 43 จุดในเดือนกรกฎาคมซึ่งมากที่สุดในรอบ 1 เดือนนะคะก็เลยทำให้ดอลลาร์แข็งค่าราคาทองคำที่ไปแตะระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือนก็เลยอ่อนตัวลงมานะคะแต่ก็ยังปิดบวกได้เมื่อวานนี้ประมาณ 1,820 ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะคะก็มีแรงซื้อขายสลับกันไป ส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะคะที่ทาง YLG Bullion International แนะนำก็คือให้เข้าซื้อได้ถ้าราคาทองคำไม่หลุด 1,820 หรือว่าแนวรับถัดไป 1,812 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะแต่ถ้าราคาทองคำทรงตัวเหนือแนวรับได้นะคะก็อาจจะพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1,834 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 1,839 ดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งการแกว่งตัวที่อยู่ในกรอบทรงตัวระดับสูงเนี่ยนะคะก็อาจจะซื้อขายในกรอบที่แนะนำเหมาะสมกว่านะคะแต่ว่าถ้าราคาทองคำไม่สามารถยืนได้เหนือแนวต้าน 1,834 หรือ 1,839 เนี่ยอาจจะเกิดแรงขายสลับออกมานะคะก็ต้องมอนิเตอร์ต่อเนื่องค่ะเพราะว่าตอนนี้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์มีความผันผวนพอสมควรราคาน้ำมันก็ร่วงลงหนักทีเดียวนะคะแล้วก็ OPEC Plus เองก็ถือว่าเป็นการเจรจาที่ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะนำมาฝากกันค่ะทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะใน Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานนะคะมาอัปเดตราคาทองคำกันได้ทุกๆวันศุกร์วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ